ตอนนี้เล่นละครอยู่ด้วยนะครับเล่นซิทคอมช่องเจ็ดอยู่ด้วยนะฮะ
ลืมใหม่
แล้วก็
ลืมไมค์ลืมไมค์ลืมไมค์นะฮะ
ใช่ ค่ะ
อืมปกติต้องขาดไมค์ไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นนักร้องเป็น
โอ้ยคุณมดดำ
ใช่
นักร้อง
ขาดไมค์ไม่ได้นะ
ทำไม
นอนเวลานอนต้องนอนจับไมค์ไว้ตลอดเวลา
พระแพงจ๋า
นะฮะ
ค่ะ
วันนี้มางานอาชีวะต้นแบบมีความรู้สึกยังไงกับงานนี้
ค่ะ
ผมกอดอย่างนี้บ้างได้ไหม
ไม่ได้อะเพราะนี่ก่อนกันทุกวัน
ทุกทุกครั้ง
ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์
อาจารย์จะเจอกันบ่อย
โอเคโอ
จะเจอ
มาก
เค
กันบ่อยทุกวันจันทร์
ใช่ค่ะ
นะครับงานอาชีวะต้นแบบพะแพงเคยเออมีโอกาสได้เข้าไปมีเพื่อนเรียนอาชีวะหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมครับ
มีเยอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นอยู่ราชบุรีเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนมัธยมต้น
อืม
พอมสามก็จะไปอยู่อาชีวะไปอยู่พาณิชย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็จะมีการรวมตัวแล้วมานั่งคุยกันเวลาหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
อืม ครับอยากจะถามว่าจริงๆแล้วในมุมมองของพะแพงว่าอาชีวะเนี่ยเป็นยังไง
ในมุมมองของแพรอาชีวะนี่คือจะเน้นปฏิบัติคือคนที่จบจากอาชีวะส่วนใหญ่จะได้การปฏิบัติที่ดี
อันนี้คิดเองหรือเปล่าหรืออ่านมา
คิดเองค่ะ
คิดเองใช่ไหมฮะ
เพราะว่าในสังเกตคือหลายๆครั้งคือแบบพี่ก็เคยเรียนอยู่ว่าอาชีวะแบบซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเก่งเป็นวิศวะเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่าผู้ที่ปฏิบัติแบบชั้นยอดมาก
อ๋อ เนี่ยนะที่พี่ถามเมื่อกี้คิดเองหรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยชอบมองไม่เห็นภาพ
จริงๆ
นะฮะก็เลยอยากรู้เอ๊ะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นไทยเขามองแบบไหนมุมไหนกัน
ครับ
ใช่
จริงๆอย่างที่น้องแพงพูดถูกต้องนะฮะหลาย
ครับ
ค่ะ
อาชีพ
คุณดูตรงนี้คุณว่าแพงเห็นไหมฮะตรงนั้นก็
ครับ
ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับสมมติใครที่แบบว่าเก่งด้านทางด้านแฟชั่นดีไซน์
อ่
เออ
ก็จะออกแบบแฟชั่นดีไซน์เลย
า
ค่ะ
ตรงนั้นก็เดี๋ยวไปนิดนึงอาโชเคสตรงนั้นเห็นไหมฮะ
ฮะ
อ่าค่ะ
ก็จะเป็นฟอร์มูล่าวัน
โอ
อ่า
โดย้ฝีมือเด็กไทย
ครับ
ด้านนู้นอีกนิดนึงเห็นไหมฮะ จะเป็นบาร์เทนเดอร์
อ่า
โอ้
บาร์เทนเดอร์
ด้านหลัง
ซึ่งถ้าสมมติคุณทำจริงๆเนี่ยเงินเดือนเป็นแสนๆตรงนี้ที่
ฮะ
อ่ะ
แบบว่าโอ้โหวิทยาลัยวิทยาลัยอาชีวะสุโขทัยก็จะเป็นการปั้นดินเผาแปลว่าพิฆเนศตรงนี้จะมีอะไรอีกมากมายเลยจริงๆครับที่เกิดขึ้นณอาชีวะแห่งนี้
ใช่
บางคนวันนี้คนก็จะมองว่าเออไปเรียนอาชีวะแล้วแบบว่าไม่ปลอดภัยไม่น่าจะดีไม่น่าจะเหมาะสมหนูมีอะไรอยากจะบอกเขาครับ
คือหนูอยากจะบอกว่าให้ให้เรารู้สึกว่าอย่าไปมองภาพอาชีวะในด้านลบมากเพราะว่าจริงๆแล้วทุกมหาลัยไม่ว่าจะที่ไหนอ่ะดีทุกที่ค่ะทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองและอีกอย่างหนึ่งอาชีวะในวันนี้ที่แพงเห็นนี่คือทุกคนพี่ๆเนี่ยมีความสามารถเยอะมากอย่างแกะสลักน้ำแข็งนี่เป็นระดับโลกอย่างอ่าอย่างที่บาร์เทนเดอร์ก็คือระดับโลกเหมือนกันแพงรู้สึกว่าอึ้ง
ครับ เออ
มันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็น
แกสลับน้ำแข็งดูสิใช่ระดับโลกหมดเลย
ค่ะ ใช่
ครับอันนี้มีความคิดหัวไหมคุณฮะเขาบอกว่าขอให้สัมภาษณ์อีกหนึ่งทีมได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญ
อ่ะ
วันนี้เราจะมีศิลปินอีกใช่ไหมฮะ
นะ
ใช่ค่ะ
ขอเสียงกับวัฒบรู
วัดต้นบูอยู่ไหนคะ
มายังฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่นะปกติกับว่าแพงแล้ว วัฒบรูมายังฮะ
นี่ไม่ใช่เหรอ อ้าวบอกว่าท็อปว่าท็อปก็อ้าว
อ๋อไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝากคำถามให้กับพะแพงเพราะหนูจะต้องเล่นหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหนูถามบอทบลูซิว่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับอาชีวะนึกออกไหมครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้อยากให้เชิญชวนทุกท่านครับเข้ามาเรียนอาชีวะกับอาชีวะต้นแบบกันครับ
ค่ะ
เอาชวนสิลูก
ก็ เดี๋ยวไม่ให้หนูตอบเลยใช่ไหม
ค่ะ
ให้ช่วยมาเรียนก็จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนที่มีความฝันเนี่ยจบไปแน่นอนอาชีวะที่ทุกคนมาเรียนอ่ะมีงานทำแน่นอน
ครับ
อยากให้ลองเข้ามาเรียนดูนะคะแล้วก็สายปฏิบัติเนี่ยรับรองแน่นอนคือแบบเจ๋งมากๆค่ะ
รับรองว่าเจ๋งมากๆครับและแน่นอนนะครับวันนี้คุณกาชัยคุณจะไปร้องเพลง
ค่ะ
Be My Guest เหรอฮะ
เดี๋ยวจะร้องเพลงสักหน่อย
จะร้องไหม
ร้องกับหนูไหมคะ
โอ้โห โอ้โห
อ่ะดนตรีขึ้นมาฮะให้กาชัยหน่อยฮะ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมร้องไม่เป็น
สักเพลงนะ
คุณไม่ดำร้องคุณร้อง
ใครอยากฟังเพลงกรรชัยร้องเพลงขอเสียงหน่อยครับ
ไอ้นี่ก็เล่นจริงๆด้วย
คุณต้องร้องฮะ
ไอ้นี่ก็เล่นจริงๆด้วย
คุณต้องร้องเพลงอัศนีวสันต์นะฮะ
โอ้ยเขาต้องคุณพะแพงร้องก่อน
คุณจะร้องไหม
คุณร้องให้คนถามเอาเราร้องมาสามคนไหมล่ะ
เพลงอะไร
อ่าเอามาเลยอัศนีวสันต์คุณเล่นได้ไหมอ่ะ
ชิมมี่ชิมมี่อ่ะ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
อ่ะสนิวสัน
เธอปันใจเธอปันใจ
เอ๊ะถามท่านผู้ชมก่อนเขาอยากจะดูกันหรือเปล่านะฮะ
เธอปันใจ เดี๋ยวยินยอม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 ร้องไงว่ายินยอม
คุณหนุ่มร้องเพลงนะฮะ
คุณมดดำจะร้องเพลงนะฮะ
ป้า
หนูหนูอยากร้อง ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เกิดมาก็เป็นคนหนึ่ง เมื่อก่อนก็เคยเป็นหนึ่ง
มาข้างหน้าเลย
เคยสนใจ ใครอยากตัวอะไร ไม่รู้ไม่รู้ไม่แคร์
ก็เลยต้องเป็น คนหนึ่ง ที่มีหัวใจ แน่วแน่ ตั้งแต่เราคบกัน ก็เปลี่ยนผันแต่ มันครั้งมีความอ่อนแอในใจ อ่อนแอ เพราะรักเธอมากกว่า ว่าใครจะเข้าใจ ว่ารู้ทุกครั้ง ที่เธอขาดใจ จะมานี้ไป
ก็เลยต้องยอมทุกอย่าง ก็คงเห็นใจ กันบ้าง ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางเธอพร้อมทำตาม
ด้วยความยินยอม
สุดยอดขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว นี่คือที่อยู่โดนใจนะคะ วันนี้พิเศษมากๆ พิเศษจริงๆ พิเศษมากเลยนะวันนี้
อ่อนแอ เพราะรักเธอมากกว่า กว่าใครจะเข้าใจ ว่ากลัวทุกครั้งที่เธอขัดใจ จะมานี้ไป ก็เลยต้องยอมทุกอย่าง ก็คงเห็นใจ กันบ้าง ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางก็พร้อมทำตามด้วยความยินยอม ก็ไม่อยากให้เรา ต้องจืดต้องจางก็พร้อมทำตามด้วยความ ยินยอม
โอเค
เอาละฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราทำครบสูตรแล้วแหละเป็นทั้งนักร้องไปแล้วเป็นทั้งอะไรแล้ว
ฮะ
คุณจะออกเทปอีกเหรอฮะ
โอ้โห ไอ้ที่ร้องเนี่ยเพราะกลัวค่าตัวเขาจะมากเกินไป ก็เลยต้องร้องแถมให้เขาหน่อย
อ๋อ
เออ
เอาละครับวันนี้นะครับอาชีวะต้นแบบเราขอย้ำอีกครั้งพรุ่งนี้คุณพบกับคุณนาเดียนิมิตวานิชนะครับและแน่นอนฮะพรุ่งนี้เจอนักร้องจริงๆไม่ต้องมาเจออย่างเรานะฮะพรุ่งนี้ใครเป็นแฟนคลับของน้องไอซ์ซันยู
อ่า
นะครับแล้วก็คุณพันธ์วรการด้วย
อ่าอ่าอ่า
นะครับพรุ่งนี้ตรงนี้เลย
แต่วันนี้
วันนี้หมดเวลาของเราแล้วครับสวัสดีขอบคุณจริงๆชาวพิษณุโลกครับเมืองคุณน่ารักเหลือเกินเราอย่าลืมอาชีวะต้นแบบวันนี้เราได้ความรู้อะไรใหม่ๆมากมายพี่หนุ่มมีอะไรพูดหน่อยไหมฮะ
ครับ อ่านะฮะก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ฝากของขวัญของอาชีวะต้นแบบไว้นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับน้องพระแพง
ครับ แล้วมาแบ่งกันเราสองคนหมดหน้าที่แล้วครับเราขอกล่าวว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้โห เป็นเกียรติมากๆนะคะสำหรับวันนี้ มาฟังเพลงพะแพงบ้างกันนะคะ ใครยังจำเพลงนี้ได้อยู่บ้างคะ ขอดูมือหน่อยข้างหลังมือ ข้างหลังมือมีไหม ช่วยหน่อยนะคะ เอ๊ เพลงนี้ถึงแม้ว่าจะผ่านมาสามปีนะคะแต่ยังคิดถึงเพลงนี้อยู่อยากให้ทุกคนช่วยร้องด้วย
ยังเป็นอย
ก็ไม่รู้เมื่อตอนโดนเธอทิ้ง ไปไม่เป็นจริงๆนะเรา อาการไม่น่าไว้ใจ คิดคนอื่นคนใจร้ายแต่มันก็ไม่หายวันทั้งวันก็ยังวุ่นวายลืมเธอไม่ได้สักที เธอบอกให้ทำใจ อีกเดี๋ยวก็เริ่มชิน คนช้ำที่ได้ยินยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไม่เหงาไม่รู้ว่าเธอ ไม่เจอกันอย่างฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝันเพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนักไม่รู้เท่าไร เอาไว้มาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บไม่ฉันไม่ฉัน มาเหงาแทนกันดูไหม รูปที่เราเคยถ่ายไว้ใส่กล่องโยนมันทิ้ง ลืมนะลืมจะลืมทุกสิ่ง แต่มันก็ยังเสียดาย เธอบอกให้ทำใจ อีกเดียวก็เริ่มชิน คนช้ำที่ได้ยินยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไม่เหงาไม่รู้ว่าเธอ ไม่เจออาการอย่างฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝันเพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนักไม่รู้เท่าไร เอาไม่มาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาฉันไม่ฉัน ไม่เหงาแทนกันได้ไหม ไม่รู้ว่าเธอ ไม่เจอกันอย่างฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝันเพ้อถึงเธอทุกวันทุกวันเจ็บนักไม่รู้เท่าไร เอาไม่มาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาฉันไม่ฉัน ไม่เหงาแทนกันได้ไหม ขอบคุณทุกคนที่ช่วยร้องนะคะ ยิ่งสุขยิ่งเช้ายิ่งเศร้ายิ่งฝันยิ่งฉัน ฉันเหงาแทนกัน ได้ไหม มาฟังเพลงต่อไปนะคะเพลงนี้เป็นซิงเกิลล่าสุดเมื่อหกเดือนที่แล้วนะคะก็ ถ้า คนที่อยู่ในพิษณุโลกจำได้แพงเคยมาทัวร์วิทยุที่นี่ด้วยนะคะลองฟังเพลงนี้ดูสำหรับเพลงนี้หัวใจวายคนใกล้ตายนะคะลองฟัง บอกให้ฉันทำใจได้ จากความรักไม่เป็นอย่างฝัน เธอบอกให้ฉันทำใจ ก็รู้เธอไม่ต้องการไม่อยากฉันรั้งหัวใจเธอไว้ จึงยอมให้เธอเดินจากไป รู้ ว่าเราห่างกันเท่าไหร่ รู้ ว่าเธออยู่ไกลแค่ไหน แต่ชีวิตฉันต้องเดินต่อไป ถึงที่หัวใจมันจะร้องว่าเหมือนคน กำลังจะตายชีวิตมันปวดร้าว แล้วเธอจะทรมานฉัน มันเจ็บอยู่ข้างใน ยังบอกได้ไม่ไกล ฉันควรทำอย่างไร ในใจก็ยังแพ้ แม้เธอจะไม่ฟัง ความเจ็บในหัวใจ ก็ต้องทนต้องฝืนไป ฉันก็ไม่ เข้าใจ ทำไมยังรักเธอ รู้สายเกินไป หากขอให้เธอกลับมาเธอคง ไม่เข้าใจ แต่ฉันยังรักเธออยู่ จะรักจนวันสุดท้ายจนหมดลมหายใจ ขอเสียงดังๆให้กับพะแพงสักหนึ่งทีได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆนะคะ รู้ ว่าเราห่างกันเท่าไหร่ รู้ ว่าเธออยู่ไกลแค่ไหน แต่ชีวิตฉันต้องเดินต่อไป ถึงที่หัวใจยังจะไหวและเหลือเกินข้างหลังจะตายชีวิตมืดมน รักเธอจนเธอยังมา ฉัน มันเจ็บอยู่ข้างใน มันบอกใครไม่ได้ ฉันควรทำอย่างไร ให้ใจเรายังแพ้ Yeah, yeah แม้เธอจะไม่อยู่ตรง คนเจ็บในหัวใจ ก็คงต้องเสีย ไป ฉันแค่ไหนไม่เข้าใจ ทำไมยังรักเธอ จบไปแล้วนะคะซิงเกิลล่าสุดของพะแพงประมาณ หกเดือน ใครที่อยู่ข้างนอกนะคะเข้ามาข้างในได้เลยนะคะ ต่อไปนี้น่าจะเป็นศิลปินสองท่านที่มานอกจากพะแพงแล้วยังมีบ็อกคอมบลูด้วยนะคะอยากให้ทุกคนมาลองนั่งฟังแล้วก็มาดูชมกันนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับงานนี้ยิ่งใหญ่มากทีเดียว